สวัสดีครับไพรบุญนอกนะครับ ไม่ได้เจอกันสนานนะครับ วันนี้นะครับจะเทรดหนึ่งไม้นะครับ ขนาดไม้หนึ่งร้อยนะครับ สักไม้หนึ่ง เทคนิคที่ใช้นะครับก็ยังเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็เทรนโอเคครับ มาดูคู่นี้กันนะครับ นี้กราฟค่อนข้างสวิงนะครับ แต่ว่ายังมองเห็นเป็นเทรนอยู่บ้างนะครับ ผมจะตีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เทรนใหญ่เป็นขาลงนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี้นะครับ ก็มีการทำ อืม ทำต่ำก็จริงนะครับ แต่ว่าโซนนี้เริ่มเริ่มยกสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ว่ากราฟเนี้ยจะ จะขึ้นนะครับ จะจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรารอดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือมันจะมีแนวแนวแนวตรงนี้นะครับ เขาอาจจะ โอเคครับ เนี่ยประมาณตรงนี้นะครับ คือแนวชุดนี้นะฮะแนวชุดนี้ เดี๋ยวเราดูว่าแท่งนี้จะเบรกขึ้นไปได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้เราจะ กดลงนะครับที่แนวตรงนี้นะครับ โอเค แท่งนี้ค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวเรารอดู ถ้าห่างแนวไปอาจจะต้องรออีกนิดนึงนะครับ โอเค โอเคครับ ผมจะยังไม่กดนะครับ เพราะว่าเขาปิดระหว่างแนวพอดีนะครับ เดี๋ยวรอดูแท่งนี้อีกหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเทรนที่เราตีนะครับ เส้นเทรนที่เราตี โอเค เดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์แท่งนี้นะครับ แนวค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะตีตรงไหนก็แนวหมดเลยนะครับ เขียวสลับแดงแบบนี้เดี๋ยวเรารอใจเย็นๆนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าเขาจะลงมาแต่ว่าก็ พยายามจะขึ้นเหมือนกันนะครับ นั้น อืม เป็นไปได้ว่าอาจจะทะลุนะครับ อาจจะทะลุเดี๋ยวเรารอแนวด้านบนดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตเช็คแนว ห้า นาทีนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นแนว ห้า นาทีนะครับ โอ้กราฟไม่ผ่านแนวนี้นะครับ แนวนี้เป็นแนวที่ค่อนข้างแข็งทีเดียวนะครับ ไว้ใจได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอจังหวะกดลงกันดีกว่านะครับ โอ้ ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ อืม โซนแนวที่ตีนะครับ เป็นแนวของ ห้า นาทีค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง กราฟไม่ผ่านไปไม่ได้นะครับ เรารอเรารอ แต่ด้านล่างนี้ก็ดีดขึ้นแรงนะครับ โอเคครับ ถ้าจะกดนะครับ ผมอาจจะต้องรอกดปลายไส้นะครับ ปลายไส้นอกเส้นเทรนนะครับ แต่แนว ห้า นาทีตรงนี้ก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ากราฟขึ้นไม่ผ่านนะครับ อันนี้ก็ลงไม่ผ่านนะครับ นั้นเราต้องอาจจะต้องรอนะครับ รอเขา เบรกนะครับ รอเขาเบรกเอาแนวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเบรกได้ไหมนะครับ ว่ากดตรงนี้อาจจะดูเสี่ยงไปนิดนึงนะครับ อืม กราฟไม่ขยับเลย โอเคครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ว่าน่าจะ น่าจะลงแล้วนะครับ โอเค ผมจะรอเขา เอ่อ เขียวขึ้นไปนะครับ เขียวขึ้นไปแล้วผมจะกดประมาณเส้นเทรนนะครับ ถ้าเขาไปถึงให้นะครับ อุ้ย โอเคครับ ผมกดเรียบร้อยนะครับ ที่กดนะครับ ตั้งใจจะกดเส้นเทรนนะครับ แต่ว่า พอดีเห็นเขาขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปค่อนข้างสูง แล้วก็ไปชนแนวนี้ลงมาพอดีนะครับ ไปชนแนวนี้พอดีก็เลยกด โอเคครับ มาดูกันว่าจะโดนตีกลับจากข้างล่างไหมนะครับ เพราะกราฟค่อนข้างแรงนะครับ แต่จริงๆแนว ห้า นาทีนะครับ ก็คือ เอ่อ ค่อนข้างแข็งเนาะ ค่อนข้างแข็งดังนั้น เป็นไปได้ว่าเขาจะขึ้นยากนะครับ อาจจะต้องลงมาก่อนนะครับ ลงมาแล้วก็รับแรงแล้วค่อยดีดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หนึ่งไม้พอนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ผมใช้แนว ห้า นาทีนะครับ ผมใช้ในส่วนของแนว ห้า นาที โอเคครับ จะเห็นว่าแนวนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ ค่อนข้างแข็ง ผมก็เลยตีเป็นโซนไว้นะครับ เป็นโซนไว้ แล้วก็ใช้เทรนนะครับ ใช้เทรนของแนว หนึ่ง นาทีนะครับ แนวหนึ่งนาทีนะครับ ก็ตีลงมานะครับ หลังจากตีลงมานะครับ พยายามจะกดให้ได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าการเด้งของเขาค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรง แต่ว่าก็มีหยุดนะครับ หยุดเมื่อไปถึงแนวเดิมนะครับ ก็เลยมั่นใจว่าเขาน่าจะลงนะครับ ก็กด แต่ว่าปลายคงไม่ทันนะครับ เพราะเป็นดีดกลับพอดีนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยหนึ่งไม้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ